ข้อ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ Despite personal computer have been around for quite some time, some people haven't yet learned how to live in harmony with them. บอกว่าถึงแม้ว่า despite เป็นคำเชื่อมที่แปลว่าถึงแม้ว่าไอ้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวเนี่ยจะมี have been around for quite some time คือได้มีอยู่มาสักพักแล้ว แต่บางคนเนี่ยก็ยัง haven't yet คือยังไม่สามารถจะเรียนรู้วิธีที่จะอยู่จะอยู่จะอยู่อย่างกลมกลืนกับมันได้ harmony แปลว่ากลมกลืนนะคะ อย่างเช่นเสียงดนตรีมัน harmony ก็คือเสียงดนตรีมันกลมกลืนกัน ก็คือ ถึงแม้ว่าคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเนี่ยจะมีมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่บางคนอ่ะก็ยังไม่สามารถหาวิธีที่จะอยู่อย่างกลมกลืนกับมันได้ ข้อนี้ ตรงที่ผิดก็คือสิ่งที่พี่เน้นก็คือ เวลามีคำสันธานนะคำเชื่อมต้องดูก่อนว่าคำสันธานคำเชื่อมมันถูกไหม เพราะคำสันธานบางอันมันบวกได้แค่ noun หรือบางอันบวกได้แค่ประโยค หรือบางอันบวกได้ทั้งประโยคและ noun ข้อนี้ก็ผิดค่ะ เพราะ despite นะคะ มันตามด้วย personal computer have been around for quite some time สิ่งนี้เป็นประโยคค่ะ เพราะว่าเห็นไหมมีประธานมี subject เรียบร้อย ประธานคือ personal computer have been around คือ verb ว่าคอมพิวเตอร์ส่วนตัวได้มีมาสักระยะหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นประโยคค่ะ แต่ว่า despite มันต้องบวก noun ค่ะ ดังนั้นก็เลย ข้อหนึ่งก็ผิดไป แล้วจะแก้เป็นอะไรล่ะ เราอาจจะแก้เป็น although ก็ได้ค่ะ เพราะ although สามารถบวกประโยคได้ หรือถ้าเราอยากได้คำว่า despite อยู่อะขี้เกียจคิดใหม่แล้ว เราก็จะแก้เป็นคำว่า despite the fact that the fact that เป็น the fact that ตามด้วย something มันเป็นเป็น noun ค่ะ เป็นแบบว่า ถึงแม้ว่าความจริงที่ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีมาสักระยะหนึ่งแล้ว การเติม the fact that ทำให้ไอ้ประโยคข้างหลังอะกลายเป็น noun สามารถใช้คู่กับ despite ได้ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็คือผิดตรงนี้นะคะ อย่าลืมว่า despite ต้องบวก noun ค่ะ แต่อันนี้มันตามด้วยประโยคก็ผิด เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกเวลาเจอคำสันธานคำเชื่อม ให้เช็คก่อนว่ามันบวกถูกไหมบวก noun หรือบวกประโยคไหม แล้วก็มีอีกอันนึงที่เล่นกับ despite ได้ที่ข้อสอบ Error ชอบออกนะคะ ก็คือ เขาจะชอบออกเป็น despite of บวก noun นะคะทำไมเขาถึงเอามาออกใส่ of มาหลอกล่ะ เพราะว่ามันมีคำที่เหมือนกันค่ะ คือ despite กับ in spite of ค่ะ ทั้งสองอย่างไว้บวก noun และแปลว่าถึงแม้ว่าเหมือนกัน ดังนั้นเขาจึงชอบเอา เฮ้ย บางคน พอแบบ despite in spite of รวมกันเลยกลายเป็น despite of ซึ่งมันผิดค่ะ despite ไม่มี of แต่ in spite มี of นะคะ ตรงนี้เขาก็ชอบหลอกบ่อยๆ เหมือนกัน เพราะว่าสองคำนี้มีความหมายเหมือนกัน ใช้รูปแบบเดียวกันเด๊ะเลย แล้วก็คำก็คล้ายๆกันด้วยนะคะ ก็อย่าไปโดนหลอกนะคะ